ไปแล้วซื้ออุปกรณ์ตกปลา ฮะ ไม่รู้อ่ะ
ไหน
อีก800 เมตร เลี้ยวซ้าย
ไปครับ เราเดินทางไปตกปลากันครับ หลังจากที่ซื้อเหยื่อแล้ว ใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับบ่อตกปลาน้องปู ที่เขาสร้างอะไรใหม่นี่
อันนี้มันเอาออกยังไง
มาถึงแล้วนะครับนี่ เราก็จะมาตกปลานิลกันนะวันนี้
เอาปลาเลยนะ
อยู่ที่ซุ้ม11นะครับนี่มันจะมีปลาพวกเนี้ยเนี่ย
ตัวนี้มันใส่
นี่ครับ บ่อน้องปูนี่ กว้างๆ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราจะได้กันสักกี่ตัว
ครับ เริ่มครับ เซตอุปกรณ์
ปลากรอบ
<laughs> โอ้ลมเย็นมากเลยอะ บอก ลมลื่นเวอร์ ลมเย็นไม่ร้อน
นี่ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนี่ย แต่มันลือวิชาซะหน่อย
ขอแบบเบ็ดไม่ขาดอะ
ของเจ้าประกอบเองนะ
เอา ชวนมาก็ต้องทำให้ดิ ชอบลมจังเลยอะถ้ามีเปนะ เนาะ
ตกเข้ามาเพื่อนอน
นอน ลมเย็นอะ
นี่ครับวันนี้เราใช้เหยื่อ อะไรวะ ตนชอบเย่อ <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ นี่เก็บไว้ก่อน ผสมกับ เดี๋ยวอ่านก่อนนะ ลำระเบิดฟินฟ็อกนี่ อันนี้ใส่ไปทั้งห่อเลย ที่ฉีกอยู่ไหนวะ
ไก่ตัด
ใส่ไปหมดเลยครับ แล้วก็ปิดฝาเขย่าเอาใช่ต้องคลุกครับ ตายลืมตัดเล็บมาด้วยโห ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำจากบ่อใส่
นอนทางนู้นง่าย อร่อยปะ
หอมเลย จะลองกินปะล่ะ
แล้วกินติดโคตรดีเลยอะ
เราก็ใส่น้ำให้พอแบบ ให้พอที่มันปั้นได้ไง โอเคเรียบร้อยไป นี่กระชังยาวแค่ไหนเนี่ย โห3 เมตร เอาเต็มกระชังเลยไหม <laughs> ปักไปกระดินเลยครับ
เอาว่า ปลาอะไรอะ
อะไรครับ ขอที่ช้อนหน่อยครับ
นี่ครับ
ตัวแรกนะครับวันนี้ตัวแรก หนูช้อนให้ ไหนวะไม่โผล่ขึ้นมาเลย
ก็ พูดนั่นไงกูบอกแล้ว
ตัวแรกตัวแรก
ไหนติดเกล็ดเปล่า
ตัวแรกปล่อยไปก่อน
ติดเกล็ดเปล่า อันนี้ถือว่าโมฆะ
ตัวแรกปล่อยไปก่อน
โหเอาวะ เริ่มมีกำลังใจแล้ว จับจีบบีบตูดครับ เอาว่า
เดี๋ยว
กูก็กำลังลงเบ็ดบอกว่าจานให้หน่อยจานให้หน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัวเดิมเปล่า
หัวเบ็ดเราตัวเล็กไปเนาะ <laughs> ตักน้ำไปเยี่ยวครับนี่ <laughs> จะเยี่ยวต้องตักน้ำไปเองนะครับ
แต่ทำไมได้ก่อนขายเพื่อนน่ะ
ตัวแรกครับ โอ้ย
เฮ้ยระวังมันดิ้น
กว่าจะได้นะครับ
จะกลับบ้านอยู่แล้วอะ น้องนินเนาะ
อันนี้ครับ
นี่ เขามาก่อนเขายังไม่เห็นได้กันเลยนะ
ตัวแรก ตัวเล็กจังเก็บไว้ก่อนครับ
เฮ้ยเอามาลงไปดีๆสิ เอาเดี๋ยวดูปล่อยเพื่อนไว้นั่นน่ะ ปล่อยไว้ตรงนี้
มันก็ลงไปเอง
อีกแล้วครับหมานครับ อาจารย์เจมครับ
เอามาให้
เดี๋ยวรูดเอามันมาใกล้ๆดิ
ไม่ยอม
มา
มาแล้วมา อ๋อ ครับท่านอ๋อ เต่ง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 ครับ
วันนี้มีกับข้าวแล้วไม่อดแล้ว
สามตัวนะครับ
กูนั่งดูนะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนที่เดิมจุดนี้
เอาว่า
โอ้โหลูก
ได้ว่า ตัวแรกว่า <laughs> นี่ตัวแรกว่า โอ้ย
อย่า ไอ้ โหเปียกหมดเลย
ตัวแรกว่ะตัวแรกว่ะ นั่งอยู่3 ชั่วโมง
ได้แล้ว ตั้งเจนได้แล้ว
วันนี้ปลากินไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะเป็นเพราะน้ำเย็น
แต่ลมเย็นเนาะ
เฮ้ยเขาได้อีกตัวแล้วอ่ะ
อุ้ยแล้วมันจะหนีบยังไง
ปลาดุก
ปลาดุกอุ๊ย
ได้อีกแล้วครับ ยกขึ้นมาเลย ตัวกระเปียกโถ
โหใหญ่กว่าของเองเมื่อกี้
ได้ตะเพียนโถบอกให้ตกปลานิล มีได้ดุกได้ตะเพียนโอ้ จะเอาปลานิล นี่ครับ ตะเพียนขาวครับ
เอ้า อ๋ออยู่นี่ ไหนวะ ไหนล่ะ
โอ้กว่าจะได้
ไปเขา
นำแล้วครับนำแล้ว26 ตัวแล้ว
ไปบ่ออะ
นี่
อืม
ไหนสอนดิจับจีบบีบตูด
นะ จับอีกตูด
ไหน
ฮะ
ขอดูหน่อยดิ
นี่ไง
นี่
บีบแบบว่าปลาไม่ต้องแดกอะ แน่นจัด
อันนี้เป็นการตกสปิวนะครับ แง่ว
เอาใหม่
ไม่ได้เปิดหน้าลอก
แสดงว่าเอ็นพันแน่ เรามาลุ้นกัน สักทีเถอะ
เฮ้ย ตัวเล็กๆเขาไม่เอา
ใหญ่กว่าของเองอีก
ตกมาไหมตัวเล็กๆอ่ะ โอ้
จังหวะนี้เอาหมด
โอ้ยเขาได้ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
อุ้ยนั่น
นี่ อ้าว
ขาดเลย
อ้าว อะไรขาด
อยู่ไหนอะ
<laughs> ไหนโชว์ดิ นี่
หมันๆครับนะ
ได้ตัวใหญ่แล้ว
เอ้าแล้วเบ็ดไปไหนอะ
ขาดไง ร้อย ผูกเองนะครับ
เอ้า
<laughs>
นี่ครับหลังจากที่เราทำเบ็ดขาดและเราผูกไม่เป็น เรามีผู้ช่วย
นี่เรียนมาจากสำนัก YouTube
สำนัก YouTube เมื่อคืนก็ดู
เรียบร้อย
เย่ ไปกันต่อ
ฝั่งเราได้ทำการ ตกเป็นหน้าดินแล้วนะครับ เราจะเล่นปลาใหญ่ครับ อันนี้ปล่อยให้เด็กๆเขาตกไปนี่
หมันๆครับนะ
<laughs>
เอาจมไปแล้ว เอาครับตกหน้าดินครับ ลูด <laughs> ทำทรงนี่ว่า ดูดิติดเกล็ดเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
นี่ครับผลงานวันนี้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ยังไม่เลิกเลยอะดูดิ เก็บของครับ กลับบ้าน
เราก็ถือตะของปลาทิ้งไว้เลย
<laughs> พอวันนี้
พอได้น้ำจิ้ม
<laughs> 5 โล เก็บไป 5 โล
ถึงปะ
ถึง
ถึงปะ
ปลานิล
ไป เดินมาทางนี้สิ เร็วนะ ไม่ได้หนักปลาแล้วหนักของเนี่ย
<laughs> นี่ครับ
โอ้ยเหี้ยตกใจคิดว่างู
โอ้
ลุง
นี่ เราปลากลับบ้านกันประมาณนี้ 8-9 ตัวครับ พอได้กินหน่อย เดี๋ยวเราไปชั่งโลตรงจุดโน้นนะครับ เดินไกลอยู่นะเนี่ย นี่ถ้าได้เป็น10 โลนี่โอ้โหตายเลย
แบบเมื่อก่อนนะ
โห
ได้ทีครึ่งกระชังนะ
มาก่อน ครึ่งกระชังอะ มันเป็นบางวันครับบางวันก็กินดีบางวันก็กินไม่ดี ไปเดี๋ยวเราไปชั่งโลกัน
ไปรีบเดินเถอะตอนละ
ชั่งปลา